สวัสดีครับ อันนี้เฮามากินร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านบ้านบ้านเกิด บรรยากาศได้สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศติดภูเขาเด้อครับเด้อร้านก๋วยเตี๋ยวครับทางบ้านนอกผมเพิ่นเนี่ยเพิ่นร้านเพิ่นมีฮอดเหล้าไหขายหมดได้อยู่ร้านนี่ธรรมดาเด้
ธรรมดาตำตำซั่ว
ตำหยังนี่แม่ค้าตำหยังนี่
ตำธรรมดาจ้า
เบ้า มีฮอดตำธรรมดาเลยตำพิเศษตำซั่วก็มีเด้เนาะ
ตำปลา
ตำปลากับมี
ตำมีมีหมดอืมราคาก็เป็นกันเองเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
เออคักเลยนี่แม่ค้าก็สวยบ่ได้เพิ่นแม่ค้าคนสวยใจดีนะจ๊ะลง YouTube ด้วยนี่ลง YouTube ด้วยนี่
อื
อ่ะบอก
ม
มา
เอื้อยสองโคก
มาอุดหนุนเด้ อ
เอื้อยสองโคก
ต้องหกบ่ลูกเอาใส่ถุงใหญ่นะ
สูตรน้ำปลาร้าทางร้านเพิ่นนี่บอกบ่ได้นะครับ สูตรเด็ดเด้นี่ของแซ่บอยู่ที่น้ำปลาร้าเด้นี่
มาเด้อมาอุดหนุนเด้อพอน้องว่านิวเอ้ยมาอุดหนุนอย่างน้อมื้อนี้พอน้องว่านิวเอ้ย
อืม มาซิมก๋วยเตี๋ยวครับผม
ให้แล้วบอกบักหลาเอ้ยมื้อนี้ห้าว
หาจากอาบน้ำแล้ว
เอาอาบน้ำแล้วแหละ
ครับ
อันนี้เอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวดอนนิวเอ้ยง่ายมากแล้วกลับมาอยู่นี่ดอนนิวเอ้ย
<laughs> มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับผม
บอกพอผู้ใหญ่อุ้มร้านรอบ้านนะบอกมื้อนี้
เมาแล้วนอนแป๊ะขอลอย
บอกโอ้
เมาแล้ว
พอผู้ใหญ่จะนอกนอกแบบ
นะครับวันนี้พาภรรยามากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมไม่กินหรอกผมกินเหล้าอยู่ ผมสแต็กเหล้าอย่างเดียวอืมคุณป่าเพิ่นนั่งครับนี่นี่เมื่อครับสาวเสิร์ฟเฮาก็สาวสวยครับผมตอนนี้ก็นั่งนั่งดื่มน้ำเย็นน้ำเย็นอยู่กระท่อมครับอืมเราจะไม่ถ่ายแอลกอฮอล์ลงนะครับเดี๋ยวช่องเราโดนแบนนะครับหัวหน้าค่ายนาท่งใหญ่เด้อจะได้กันอย่าลืมฝากติดตามด้วยลงเฟซอ่ะเห็นอยู่บ่ให้เฮานั่นเดี๋ยวสิโฆษณาให้ได้นี่โฆษณาร้านเดี๋ยวโปรโมทฟรีได้นี่เพื่อมีส่วนลดนะเพื่อมาปีหน้า
จ้า
เพื่อได้กินฟรีได้ บรรยากาศก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมภูเขาครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศรอบนอกๆให้เบิ่ง บรรยากาศกำลังตะเวนกำลังสิตกพูดแต่ว่าเหมือนกับฝนกำลังสิตก ดูครับบรรยากาศครับบ้านนอกครับร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านผมนะครับ นี่คือร้าน แล้วบรรยากาศจะติดริมภูเขา ลมเย็น ช่วงนี้ลม ลมแห้งครับเพราะว่าอยู่ทุ่งนา หนาวเลยล่ะอาบน้ำตั้งแต่เที่ยงทีเดียวแล้วเลยจบไม่ต้องไปถามหรือว่าเรื่องอาบน้ำอาบบ่อาบอาบตั้งแต่เที่ยงแล้วก็แล้ว บรรยากาศทางลาดมื้อนี้เพิ่นมีการจับสลากพร้อมเด้มื้อนี้ ฮะ
เออประเภทกระเราปานกลางล่ะ
ว่าถามข่อย การจับสลากพร้อมได้ทางลานเพิ่น
เอาไปส่ง
สมน้ำหน้าคุณสำหรับลูกค้าโอ้ยบ่แม่นสมนาคุณแม่นบ่ โอ้สมนาคุณเนาะนึกว่าสมน้ำหน้าคุณสำหรับลูกค้าโอ้บ่แม่นท่าน สมนาคุณ เดี๋ยวผมอยากให้เบิ่ง อี พี ต่อไปนะครับเด้อเดี๋ยวแม่ค้าเพิ่นกำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่ตอนนี้ ลูกค้าเพิ่นหลายเด้เพิ่นนี่
หกสิบห้าบาทค่ะ
ยุ่งครับพุ่นนะลูกค้าเพิ่นหน้าหลังอุ้ย อุดหนุนบ่อั้นเลย บ้านเฮา นี่ล่ะบรรยากาศอยู่บ้านลมก็แห้งๆเลยพุ่นน่ะเบิ่งแกกับ ภูเขา หาไสได้อีกบรรยากาศแบบนี้ อันนี้ อี พี แรกนะครับฝากติดตาม อี พี สองนำเด้อหัวหน้าค่ายนาท่งใหญ่แพ้เข้ามากด Subscribe กดไลค์ผมด้วยครับ